ตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านที่เหม็นที่สุดในไต้หวัน มันเหม็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู ผมเจอร้านแรกที่อยากจะเข้ามาแล้ว คือกลิ่นแทงจมูกมาแต่ไกลเลย มันเป็นเต้าหู้เหม็นที่แบบว่ามีกลิ่นเหม็น แต่ถ้ากินแล้วอร่อยอันนี้ไม่รู้ว่าอร่อยจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน I wanna try one yet.
Only one. Okay.
I'm not sure if I could do it.
Oh,
Thank you. Thank you. อันนี้คือแบบกรอบนะ นี่คือทอดด้านในมันยังนุ่มอยู่ ส่วนอันนี้คือแบบต้ม ไอแบบทอดเนี่ยอื้อหือกลิ่นมันเหม็นเหม็นมากอ่ะเพราะอะไรเขาถึงเรียกว่าเต้าหู้เหม็นวะอืมเต้าหู้ของคนไทยก็รสชาติประมาณนี้ แต่นี่เป็นของขึ้นชื่อไต้หวันเลย อืม
Anything else?
อืมพี่ผู้หญิงตะเกียร้านอยู่ใกล้ๆ แต่เขามาช่วยสั่งให้ผม ผมกินเขาก็มาถามว่าโอเคไหมทุกอย่างโอเคไหมคือนิสัยดีมาก Thank you. อันนี้คือแบบน้ำซุป กลิ่นจะไม่ค่อยมี แต่ไอแบบทอดเนี่ยกลิ่นเหม็นมาก ตอนนี้กลิ่นยังอยู่ในปากผมอยู่เลย ตอนที่ผมเดินเข้ามา ผมก็รู้สึกเฮ้ยทำไมร้านซ้ายขวาก็ยังไม่ไม่ได้เปิดอ่ะแล้วกลิ่นมันแรงมาจากตรงไหนวะเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหกลิ่นมันไปถึงโน้นอ่ะ ตั้งแต่ที่ผมนั่งเนี่ยนะคนมาซื้อไม่ขาดสายเลย คนเก่าไปคนใหม่มา
百八。
Thank you very much.
Thank you very much.
谢谢
谢谢谢谢哦。
谢谢ก็เป็นตัวนี้ หกสิบ บาท แล้วก็อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบเป็นซุปทั้งหมดร้อยแปดอันนี้ก็เป็นเต้าหู้อีกอู้อันนี้ก็เต้าหู้นู่ก็เต้าหู้นู่ก็เต้าหู้ คือมันไม่ได้ขายแค่เต้าหู้ พวกชาก็มี เดินไปเดินมานะ ผมเจอร้านไอติมด้วย อย่าบอกนะว่านี่คือไอติมเต้าหู้ Okay, I want tofu. ครั้งแรกในชีวิตกินไอติมเต้าหู้รสชาติแปลกดี อร่อย ผมเจอร้านต่อไปแล้ว ไปดูแล้วมันไม่มีเนื้อสัตว์我要这个一个ผมสั่งแบบกิมจิ Thank you. 谢谢ตัวเต้าหู้ด้านในอ่ะน้ำกระจายเต็มปากผมเลย ผมเจออีกร้านหนึ่งแล้วถามเขาแล้วว่ามีเนื้อสัตว์อยู่ไหมเขาบอกไม่ Shenkeng Tofu เนี่ยก็คือเต้าหู้ ว้าว一点辣
一点辣，OK。我说你从哪里来的？
เอ่อ泰国
萨瓦迪卡。
สวัสดีครับ你好ว้าว อืมจองแนวติดหวานหน่อยนะไอ้ผงมันอะแต่ผมไม่เข้าใจมันมันคือเต้าหู้ตรงไหนเนี่ย มันเหมือนกับข้าวเหนียวมากกว่า อยากจะซื้อน้ำล้างคอหน่อยนึงเพราะตอนนี้หิวน้ำมาก อันนี้คือน้ำมะเฟือง ผมกะจะสั่งแต่เขาให้ชิมก่อน ขมขมหวานหวานๆแต่จะติดหวานหน่อยแต่ก็จะมีกลิ่นรสชาติความเป็นมะเฟืองอยู่ อืม I want in cup.
好，
ผมเดินกลับแล้วต้องขึ้นรถบัสกลับเมืองหลวงอีกชั่วโมงหนึ่ง